ราศีต่อไปนี้ยินดีด้วยนะครับ เพราะคุณจะได้เจอคนที่ทุ่มเทให้กับความรักและมอบความรักให้กับคุณอย่างเท่าเทียมกันในไม่ช้านี้ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองได้เลยว่าหนูโชคดีมาก ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดกับคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้แก่คุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าราศีไหนที่จะได้เจอคนที่ทุ่มเทความรักและมอบความรักให้อย่างเท่าเทียมกันในไม่ช้านี้และขอปู่แนะนำตักเตือน ลูกหลานด้วย ราศีพฤษภ ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีกุม ราศีพิจิก ราศีธนู ขอเสียงคนทั้ง 6 ราศีนี้และพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองได้เลยว่าหนูโชคดีมากปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือนลูกหลานว่า ในช่วงนี้ขอให้ตัวคุณนะครับให้ความสัมพันธ์กับตัวเองนะครับกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ ตัวคุณจะต้องหาวิธีการเพื่อการรักษาสุขภาพทั้งทางกายและใจการดูแลตัวเองให้ดีจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของตัวคุณสิ่งแวดล้อมที่ดีจะทำให้ช่วยเสริมสร้าง พลังงานบวกและความสงบสุข ขยันนะครับตัวคุณต้องขยันหมั่นเพียรในการทำงานพยายามและทำงานนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งผลตอบแทนที่ดีนะครับตัวคุณอาจจะมี อุปสรรคเข้ามาในชีวิตต้องการความตั้งใจและความขยันหมั่นเพียรเพื่อพ้นผ่านไปได้ ให้ขยันในการพัฒนาตัวเองและสร้างความก้าวหน้าในเรื่องการงาน รักทรมานในเรื่องของความรัก คุณอาจจะ พบว่าความรักในช่วงนี้อาจจะซับซ้อน อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกทรมานใจ ความรักอาจนำมาซึ่งการท้าทายและความเจ็บปวด แต่ก็คือโอกาสที่ตัวคุณจะได้เรียนรู้และเติบโตทางอารมณ์ พยายามเปิดใจเรียนรู้ประสบการณ์เหล่านี้ เพื่อจะได้พัฒนาความรักยิ่งให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต ความลำบากแน่นอนนะครับ ในช่วงนี้ตัวคุณเองจะต้องนะครับ พยายามพ้นผ่านความท้าทายกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ต้อง พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น จะได้ผลลัพธ์ที่งดงาม การพ่ายแพ้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ ตัวคุณอาจพบกับการพ่ายแพ้ในบางเรื่อง แต่ความสำคัญก็คือการเรียนรู้ที่จะล้มเหลวและใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อก้าวไปข้างหน้า การเผชิญกับความพ่ายแพ้ด้วยใจที่เข้มแข็งและ มองหาวิธีที่จะฟื้นฟูเป็นสิ่งสำคัญ นี่นะครับเป็น คำแนะนำคำตักเตือนจากปู่นะครับ เรื่องบังเอิญไม่มีจริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ใครอยากดูดวงอยากปลดล็อกดวงชะตา ไขวิบากกรรม อาจารย์ชีวิตช่วงนี้หนูหนักมาก แนะนำเลยครับ